ไหนขอเสียงคนหน้าตาดีสุราษฎร์ธานีหน่อยแล้ว โอ้โหคนหน้าตาดีเยอะฮะ อย่าให้ออกไปแล้วเจอหน้าตาไม่ดีนะ
เดี๋ยวเมย์ถ้าเป็นไปว่าเดี๋ยวเมย์จะช่วยอะไรไปทีละด้วยนะ เอ็ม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 
ใจเย็นๆไม่ตีกันไม่ตีกัน ไม่สนบอกไม่เท่าไร จะหาสักพักก็เลิกกันไปเลยก็ได้ ยังมีที่อื่นให้ยืนมากมาย เจ็บหน่อยเดียวมันก็หายช่างมัน ทุกทุกคำที่พูดไป ไม่แค่จะนับความคิดว่าใจเป็นของฉัน แต่พอเริ่มห่างใจก็เริ่มสั่น ค่อยๆฟ้องว่ามันเป็นของเธอ ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวเดิน ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึง ใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แค่เราเห็นไป เห็นใจฉันเธอดีกันนะ เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเดียวโลกดูว่างเปล่า ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไม่มีดี แต่เธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่ เธอ เอาเงียบแล้ว ความหนาวเหน็บเอาดีทั่ว เออ จะพูดอะไรต้องคิดว่าทำได้ไหม จะดีเธอรู้ตัวเธอคือหัวใจ และความรู้สึกเธอมีไว้ให้ดูแล ยิ่งฉันเดินเอาขโมยกำไรพี่ไม่ดีอะเนาะ ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แค่เราเห็นไป เห็นใจฉันเธอดีกันนะ เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ท ดูฉันเดียวโลกดูว่างเปล่า ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจ เธอ โอ้ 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 ยกไปหน่อยยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวสวยมาก ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แค่เราเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะเดี๋ยวก้อยเดี๋ยวก้อยเยี่ยมมาก เก็บไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเดียวโลกดูว่างเปล่า ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันดี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะมีใครเคยดู af สิบเอ็ด บ้างยกมือหน่อย เดี๋ยวพี่ไม่ให้พี่ซันนี่ออกมานะมีใครเคยดู af สิบเอ็ด บ้าง อ๋อแกมาดูซานีใช่ไหมฉันเป็นผลพลอยได้ใช่ไหม เออ แกกลับไปดูฉันเข้าใจไหม เพลงอ่ะก็กลับไปฟัง เคยฟังเยี่ยมมากโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกแกไม่เคยฟังอย่าอย่าเนียนอย่าเนียนเออรู้ไหมชื่อเพลงอะไร รักมากชื่ออะไรชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรคะ น้องไม่ยอมบอกเว้ยกูจะเข้ามาก่อน ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ฮะ ชื่อจีนจริงเหรอน่ารักเลย เออ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆเดี๋ยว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 แชมป์เขาออกมาทีหลังเขาเป็นแชมป์ใจเย็นก็ขอบคุณ ทุกๆคนมากขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาดูพี่ในวันนี้แล้วก็พี่ๆคนอื่นแล้วก็รวมถึงพี่ซานีด้วยนะคะขอบคุณคลื่น Happy Time นะคะคลื่นแห่งความสุขที่ทำให้เราได้มาในวันนี้ก็ วันนี้เรามีหลายคนไม่เสียเวลาดีกว่า ต่อไปจะเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีใคร แอบรักเพื่อนบ้าง เพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันร้องนะ โอเค Music แค่ คำว่าเพื่อน สำหรับฉัน ยังหวั่นไหว ที่มันยิ่งห้ามยิ่งคิดไปไกล ยิ่งห้าม แค่คำว่าเพื่อน บอกให้ฉันว่าไม่ควรยิ่งตอกยิ่งย้ำคำว่ารัก ที่คิดเข้ามารบกวนจะสบตาทุกครั้ง ก็ใจสั่นก็กลัวจะเผลอพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัย ได้จะบอกเพื่อนมาดังๆ ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอถ้าเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันแต่อย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่แอบ รักเธอ ไปเย็น สุดยอด จะสบตาทุกครั้ง ก็ ก็กลัว จะเผลอพูดคำนั้นไป หันไปมองเลย หันไปมองเลยชอบคนไหนหันไปมองมัน ชอบ ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารัก รู้ แต่อย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป อินอินอินนะเนี่ย ก็วันนี้ใครที่ช่วยร้องเนี่ยก็ขอให้สมหวังในความรักกันไปนะ ทำไมเด็กเดี๋ยวนี้มันรวยจังเนี่ยฮะ ถ้าเธอรู้ ถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอแต่เธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันไม่อย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่าบอกไป โอ้ จะไม่พูดอะไรสักคำ ถ้าต้องเสียเธอ ได้แค่เพื่อนคนเดิมที่แอบ
สุดยอดมาก ขอเสียงคนรักกันอีกรอบได้ไหม ลำดับต่อไปเราจะไปพบกับสุดหล่อคนที่สองของเราในวันนี้ รองแชมป์ af สิบเอ็ด พี่แม็กค่ะ